มาโละลาดนะทุกคน มาโละลาดต้องมาถ่ายรูปกับนี่เด้อ นี่ๆ เฮายังบ่ได้นอนเนาะ We are no sleeping. เจ็บคออยู่ โอ้ย ตาย เห็นผู้สาวแล้วบ่ได้เลยนะทุกคน ซื้อซวยมันนะ ซัพพอร์ตเนาะ ซัพพอร์ตเนาะ เบิ่งไหม โอ้ นี่เด้อ โละลาด คนเริ่มหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เนาะ ตัวกระฮอกทุกคน ราคาเท่าใดสองตัว หลายเนาะ หลายอย่างเลยเนาะ อันนี้น้ำผึ้งเด้อทุกคน นี่น้ำผึ้งสดๆ เลย น้ำผึ้งสดๆ ซื้อไป ค่อยๆ ซื้อไป ค่อยๆ ไส้กรอก เดี๋ยวไปอินเสิร์ตไปใกล้ๆ ปิ้งไส้หมู ใกล้ ค่อยๆ ไป ซื้อปิ้งหน่อย ฮะ ซื้อน้ำ หิวข้าว หิวข้าวแล้วมาซื้อน้ำ <laughs> ได้ 10,000 บาท เป็นครั้งแรกเลย ขอบใจอีหลีเด้อ ขอบใจทุกคน สบายดีเด้อทุกคน สบายดี กบ มื้อนี้กบอยู่หลวงพระบางเด้อทุกคน นี่มากับเด็กๆ อันนี้ก็ไลฟ์สดอยู่เด้นี่ เห็นไลฟ์สดอยู่ นี่มากับลาสบอย ลาสบอยเป็นทัวร์ไกด์เนาะ สบายดี ลาสบอยเป็นทัวร์ไกด์ จะพาเฮาไปโละลาดเด้อทุกคน เด้ โละลาด อันมีปืนสีน้ำอีกเด้ เด้ มีปืน มันเป็นสงกรานต์ ก็คือปีใหม่ลาวทุกคน มา คนหน่อยเนาะ คนยังบ่มาเว้ย ถ่ายเรียวๆ ไปเลยนะนี่
บางคนก็กำลังตั้งฮ้าน
เออ กำลังตั้งฮ้านอยู่นะทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงปลาย 6 โมงปลายเด้อทุกคน เดี๋ยว ขายเครื่องเนาะ อันมื้อนี้เป็นมื้อบุญปีใหม่มื้อแรกเนาะ โอ้ หลายเลยเนาะ มีซิ่นเนาะ สไตล์ลาวๆ หลายเลยนะทุกคน เดี๋ยว มีซิ่น มีผ้าไหม มีโส้ง
เอกลักษณ์โดยเฉพาะหลวงพระบาง
ปกตินี่ อันนี้จะบ่ปิดทางเนาะ
แม่น
จะแบบ ปีละสองเทื่อ
แม่น มีตอน
ช่วงปี ตอนที่หนึ่งก็คือตอนนี้เนาะ
เดือน
เดือน 4 นี่ แล้วอีกตอนหนึ่งเด้
ตอนนี้ประมาณเดือน 9 บุญช่วงเฮือ
บุญช่วงเฮือ บุญช่วงเฮือหลวงพระบางจะจัดเดือน 9 เด้อทุกคน นี่เนาะ
บุญช่วงเฮือก็ม่วนคือกัน
ม่วน ม่วน เดี๋ยวกบถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวมีข้าวจี่ปาเต้นำเด้ แต่เฮาอิ่มแล้วเนาะ เฮาอิ่มซอยจุ จี่ปาเต้ ฮะ
โอ้ ขี่รถเข้ามาได้
Concept credit card. Yeah, yeah, I think so.
หมู่นี้ขี่รถเข้ามาได้
ขี่ได้
โอ้ย น้ำอ้อย อันนี้หวานเจี๊ยบบ่อันนี้
จับไปได้เด้อ ตัวนี้ตัวเพิ่งเอามาใกล้ๆตัวเพิ่งเด้อทุกคน มีไข่อันนี้น่าจะเป็นไข่ไก่เนาะไข่ไก่ของเจ้าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งสดๆเลยนะนี่ดี
สดๆเลยเด้อนี่
อันนี้ตัวนก นกอย่างวะ
อันนี้นกเอี้ยงนกเอียดนกเอียง นกฟีด
นกฟีด โอ้นกฟีดโอ้มีหอยนะ หลายเนาะหลายอย่างเลยเนาะอันนี้น้ำผึ้งเด้อทุกคน เอ๊ะน้ำผึ้ง
สดๆเลย
น้ำผึ้งสดๆตลาดเด้อนี่ มีมันอีกเด้อ เตะมันได้บ่ เพราะว่าเขาหักมันเด้ เนาะเตะได้บ่วะ <laughs> โอ้มื้อนี้ขอบใจได้นี่ตากล้องคนใหม่เนาะ ขอบใจเด้อมา คนมาหลายเลยเนาะ อย่าว่าบ่หลายเลย
ตอนเช้าสังเกตนี่มันจะมีคนฝรั่งหลายกว่า
เพราะว่าตอนนี้คนยังบ่หดน้ำเทื่อน่ะทุกคนคันมาตอนสวยนี่ชื่อว่าเปียกนะ
แม่น
ตอนนี้พวกเรายังบ่ได้นอนเนาะ We are no sleeping นี่ตื่นกลับมาเลยโอ้งามเว้ย งามบ่ เห็นไหมโคตรงามเลย
อันนี้ตอนเด็กน้อยนี่ให้เอาตลอดอันนี้
เออ
บ่ได้ดีบ่ยอมกลับบ้านนะนี่
มามามา โอ้หลายเลยเห็นบ่ มีแบบ อันนี้นำ ขันเคิน อันนี้น่าหักเลย โอ้หลายเลยทุกคน นี่จะเป็นงานโละลาดอยู่หลวงพระบางเลยทุกคน โอ้หลายเลยเว้ย เด้อันนี้ ปิ้งแล้วนี่
ปิ้งแล้ว
บีปิ้งละ
ปิ้งสุกแล้ว
เด้บี
ปิ้งสุกแล้ว
ปิ้งสุกแล้ว ว้าวคนมากหลายอยู่พุ่นน่ะ คนโคตรหลายเลยทุกคนพุ่นอยู่ข้างหน้านะ
อันนี้ขนาด5ก็จักโมง6โมง
เออคันมาตอนสวยนี่ฮ้อนอีกมาซ้ำนี่พอดี โอ้อันนี้พวกยา มีเสื้อผ้ามาขายอีก แล้วก็ผักเนาะ ผักกูด มีหลายเลยเด้อทุกคน
น้ำนม
โอ้คลิป $20 โอ้ขอบใจด้วยแจ็ค ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่เด้อทุกคนจากไลฟ์สดอยู่เนาะจักจับกล้องเนาะจับโกโปร โอ้ซาก น้อยๆหนึ่ง เออถ่ายเพื่อไอ้เนี่ยจ้ะ เฮ้ยทุกคนตลาดอ่ะตากล้อง โอ้มีสูตรมงนำได้นี่เกาหลี
ซินมู
นี่เด้อเครื่องทุกคน handmade ไหมนะสลายนะ เนี่ยอันนี้เครื่องลาวก็มี
อันนี้นี่
อันนี้คือชุดลาวมันหลวงพระบางต้องได้ใส่
นุ่งลิ้นบุญก็ได้ตัวนี้
ได้นุ่งลิ้น
เท่เท่
ไป โอ้หลายเลยได้นี่เดี๋ยว คนเมือง17คนโอ้สบายดีทั้ง17คน มื้อนี้ we are in หลวงพระบางเนาะกบพามา โละลาด ปีนึงมันมี2เทื่อนะมันมีแต่ Apple กับ September มี2เทื่อเด้อทุกคน กบกันเลยพามาเลาะไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะนี่เนาะอันนี้คือตลาดมา เด้อตอนนี้พวกเขาย่างมาเนาะ3คนพวกเขาอันนั้นข้างหลังหันไลฟ์สดอยู่นะฮะ แต่กล้องใหม่นะ
ถ่ายไปพร้อมไลฟ์สดไปพร้อมเลยนะ
ถ่ายไปพร้อมกบกับภาคจักสิภาคกันอยู่ GoPro เนาะจักสิภาคอยู่ไลฟ์สดเนี่ยนะทุกคน
พวกเขาพยายามเก็บภาพให้ได้หลายที่สุด
แม่น
ให้ทุกคนได้เบิ่ง
มื้อนี้วันที่13เนาะ13เมษายนเด้อทุกคนปีใหม่ลาวมื้อแรก
อ๋อผู้สาวหลาย
โอ้ผู้สาวหลายโอ้ฮู้จักได้หั่น เด้ เห็นบ่เห็นสีเหลืองบ่ สีส้มบ่โอ้แล้วเลย
ยังบ่เห็นโอ้ยเจ็บมือละเริ่มเจ็บมือละ
โอ้โดเนทคน อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะเบิ่งไอ้สิทายครั้งแรกที่ว่านี่ทุกคน ได้10,000 บาท เป็นครั้งแรกเลยขอบใจเลยๆเด้อขอบใจทุกคน นี่ขอบใจแจ็คเนาะไอ้แจ็คให้หลายเลยมื้อนี้ สีส้มไอ้ไดโน่เนาะหลายคนเนาะขอบใจเด้อ ไลฟ์สดให้เบิ่งเลยเนาะ แล้วเราก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะตอนนี้ มีปลาอีก เอาปลานี่ไปปิ้งได้ป่าวะ
ตัวหนูน้อย
ตัวหนู แฮมสเตอร์
อันนี้เขาเอิ้นปลาท้องอัน
อันนี้นี่ มาโลล่าต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่ป่ะ
แม่นแต่ละปีตอนน้อยนี่มาถ่ายนี่แหละ
ต้องมาถ่ายครูเห็นตัวนี้
นี่เป๊ะเลยตอนน้อย
นี่เลย
เป๊ะเลย
<laughs> นั่งแบบนี้เลยป่ะ
แต่มานี่ต้องให้ตลอดก่อนจักได้เครื่องลิ้น ให้ตลอด
อันนี้คันมาโลล่าเนี่ยทุกคนมาโลล่าต้องมาถ่ายรูปกับนี่เด้อ นี่ คันบ่ซันจะบ่มาฮอดโลล่าต้องเฮ็ดจังซี่ถ่ายรูปจังซี่บ่ซันบ่มาบ่ฮอดน่ะ
อันนี้
อันนี้เอาไว้ให้หยัง
บ่ค่อยฮู้แต่ว่าอันนี้เขาจะเอาไปปักอยู่ดอนทรายอยู่น้ำโขงหั่น
เอาไปปักอยู่ดอนมา โอ้มันน่าจะแก้ทรงอีหยังจะบ่
เสาเขาเจ้าโลดลาแล้วก็ช่วยเขาเจ้าไปลงดอน
อ๋อเป็นลงดอนมื้อนี้เป็นโละลาดอันนี้คือการโละลาดเด้อทุกคนนี่โละลาดแล้วก็ลงดอนเนาะทุกคนเนาะ
เอาข้าวเหนียว10,000
ใช่
อันนี้เรา370,000
มา
<laughs>
เอ้ย
ป๊าบแบบโคตรไกลเลยนะทุกคนเบิ่งไหม ไม่ฮอดพูดนะ โคตรไกลเลยพุ่นนะ ฮะ ไลฟ์สดออกไป กินอันนี้บอลแล้วเลียวกินสองสามคำไหม
แม่มีกล้วยพันบ่ เอาเท่าไหร่
กินพกกินพกมันยากก็ได้เลย
เอาเท่าไหร่
อันเท่าไหร่คำเท่าไหร่
ตัวนี้น่ะตัวนี้7
เลย
คำ 10
เอา10เนาะ
เอา10 พันอ่ะ
เลย
เอาปนกันบ่
เดี๋ยวเอาไป โอ้เงินกะ เขาจะว่าฮู้ได้ว่าแม่นหยัง เขาจะเอิ้นว่าหยังวะ เอื้อย
ฮะ
เขาจะเอิ้นว่าหยัง
อันนี้น่ะ
เลย
พัน
เอออันนี้เขาจะเอิ้นว่าหยัง
มีกล้วยพัน
มีกล้วยพันธุ์
แม่นแหละ
กล้วยพันธุ์
มีกล้วย
เนี่ยมันจะมีตัวนี้เลยตัวนี้
อันนี้จะเป็นอัน มัก
แจ่วอ่ะ
แม่นแหละเป็น
แจ่วแล้วก็เอาอันนี้ใส่แล้วก็พันพันให้เป็นจังซี่ คนพันให้เป็นจังซี่ เดี๋ยวเอาแจ่วอันนี้เอาอันนี้ใส่จังซี่แล้วพัน เอา10,000ใครกินเลย
แม่มีแต้ม
เทสเลยเทสเลย
เอา บ่ส่งไปเลยนะ
บ่เอาถุงก็ได้จับนี่แหละ เด้อทุกคน นี่เนาะ
นี่เอามาเผ็ดใส่มันจะแซ่บ
เดี๋ยว ว่าเอาผักเผ็ดใส่ อืม
เผ็ด
ครับ ตัวอิ่มมัน
ซื้อยัง
เขากิน เขากินจุ่ม ครับครับ ไป ให้ตากล้องกินนะตากล้องก็อยากกินนะ What are you order? ไม่ซื้ออย่างวะ
มีกล้วยหอม
มีกล้วยพัน เอาจำเงินทอน What you think of? It's called มีกล้วยพัน เขา17คนพุ่นเลย เลี้ยงไข่ เป็นแซ่บเลย ใส่กล้วย เอากินอิ่มๆแล้วเราแวะซื้อน้ำกันเลยทุกคน
ซื้อน้ำแล้ว เอาน้ำไหม
น้ำใจ
น้ำใจ
เป๊ปซี่กับเป๊ปซี่
เป๊ปซี่สาม
เรียกไข่ให้เราไหม ลาลีไปให้ไข่ ไปงัดคือเบียร์นะ
มา ให้
พอบ่ละสามอ่ะ
มีส่วนหลุดตี้เนาะใครให้นี่
เออ ฮะ ซื้อน้ำหิวข้าว หิวข้าวเลยมาซื้อน้ำ Lo Lart บอยนี่พิลึกขนาด
เห็นผู้สาวเรามีแห้งนะ แท้เหรอ
<laughs>
นี่ปะ
กำลังเฮียนถ่าย
ถ่ายแม่ถ่ายเจ้า
เนาะ กำลังเฮียนถ่ายกล้อง เป็นหยัง
เอาจะว่าถ่ายวะ
มัวเว้ย
เสร็จโอ้ย ถ่ายแม่ถ่ายน้ำนี่นะ
เอาคือได้น้อยแถวไหน
บ่ใส่น้ำก้อนแต่
เอาเขาเจ้ารักดูตี
จะว่า เอ้า
เป็นเท่าเด็กก็
ให้40เลย
เอามาแวะซื้อเนาะ
อะไรดีๆเอา
ตางาม เลยแวะซื้อ ผู้สาวถ่ายอ้ายพี่นะโอ้ยถ่ายจะผู้สาว
อ๋อ
โอ้ยเนาะ
พูดนะ ไปเลยนี่ แล้วก็สู้ไป เออค่อยๆสู้ไป เออที่แบบ นี่ขนมไส้กรอก แซ่บขนาด ใส่ เก็บไปอินเสิร์ตไปใกล้ๆปิ้งใส่มือ ใกล้ๆค่อยๆไป ปึ๊บจิ้งหน่อยหนึ่งไปปลา ปลา คน
ปลาทูปลาทู
อันนี้บ่แม่นปลาทูนี่
โอ้แม่นบ่แม่น
อันนี้ปลาโฟปลาโฟเนี่ย
โคโคโค
ปาโฟ
ปลาโฟ
ทูเนาะตีบ่มีต้องมีโฟ
ปลาทูต้องมีสองตัวเด้ นี่ปลาโฟ ขนม
อันนี้ถ่ายไปนำแล้วก็ไลฟ์สดไปนำ ให้ทุกคนเห็น
ขนมนะเดี๋ยว
First time in หลวงพระบาง
กินว่าโซดา
น้ำยังบ่หมดเทื่อ
ไปซื้อสวยน้องนะ
น้ำแข็งใส มีรสหยังแด่
มี
รถเวฟ
รสเวฟ
รถคิก
แล้วซูโม่เอก
<laughs> คนละรส
มีซูโม่เอก
มีซุมเอก
เออเห็นปะ เอาช่วยน้องเนี่ยเอารถยังไงเอา
อันได้แซ่บสุดเอาให้อายเลย
แซ่บทุกอย่างคนนี้เลยแซ่บหมด ซื้อซอยหมดเนาะ
กินบ่ไอ้กบ
กินก็ซื้อซอยน้องเขาก็บอก
อ่ะ
เอาโซดาหรือน้ำแข็งใส่
น้ำแข็งใส
โดย
น้ำแข็งใส
เอาซี่เอาทุกซี่ว่ะ เอาซ้ำซี่เลย
เอาปนกันเลย
มีซ้ำ เอาโจ๊กเขาได้ มีโจ๊ก12กับโจ๊ก15
จอก12ก็ได้
โดย
แต่ไอ้มักนมสดก็ โอ้
โอ้ย
มันไปมาก็ละ
มันบ่ทายเจ้าของซองเลย มันทายเจ้าผู้สาวนะทุกคน ทายเลยนะน้องคุกคุกคุกเหรอ คุกแท้
ข้าวเหนียวจะสลาย ไข่แผ่น
ๆ
ไข่แพนไข่แพนอบกรอบ
ไข่แผ่นอบกรอบ
คือบอ
อันนี้เปิ้นทางครั้งแรกเธอแรกว่ะหรือ
แม่นครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกเนาะ
ปีแรก
มันมาเด้อ
ครั้งแรกมันก็สิเจ็บหน่อยหนึ่งจ้ะ
อืม แบบเห็ดเวียงเมื่อยเนี่ยเจ็บขา
เจ็บขาก็ยืน
เนี่ยอะไร ไก่
อยู่กับไก่อีกละ
ไก่ อะไรไก่
ที่ตัวใกล้นี่นะ
เอามา
อ๋อ
แค่ใส่โซดาเด้อ โซดาเด้อ
นี่สาวน้อยจักปีแล้วก็
14
14
13 13
13 ปี
แม่
แล้วเขาจักปีละ
19
11 ยอก
11จักเถื่อ11 11 ปีจักเถื่อ
เป็นสามเทื่อ
โอ้ยน่าแซ่บนะ
ซีมซีมเดี๋ยวทุกคน จะกินอยู่แต่ว่าเจ็บคอนะ กินบ่ได้นะ หอมนะ กินหอมดีจะแซ่บขนาด
แซ่บ
หวานหวานหวานนม
นี่
หวานนม นี่คือน้ำพุหลวงพระบางเนี่ยทุกคนนี่นี่อยู่นี่เนาะมาโละลาดต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่เด้อนี่นี่นี่ มาแล้วทุกคนเนาะมา โละลาดนี่ต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่เด้อถ้าว่าบ่มาถ่ายอยู่นี่ถือว่าบ่ฮอดเนาะนี่นี่จุดนี้เนาะคนถ่ายรูปหลายเด้อทุกคนนี่นี่นี่เจ้าจะเอิ้นว่าน้ำพุเด้อทุกคน นี่เบิ่งไหมคนเต็มเลยนะ พาลูกพาหลานตื่นเช้ามาเลยก็มาถ่ายรูปเนาะ นี่จะถ่ายคู่กับมัน น้ำพุตัวนี้เนาะทุกคนนี่นี่ นี่เห็นบ่ เด็กน้อยก็ถ่ายเนาะ ถ่ายมึงนี่เด้อทุกคนเอากระถ่ายที่มา เอากระถ่ายรูปเนาะ
ต้องยกโป้เลย โอเค
เนาะมาห้องกระถ่ายรูปได้ทุกคนนี่เอามาห้องนี้เนาะอันนี้คือโลลาด
อันนี้กิโลดีบ่
นี่เด้ออันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะทุกคน นะนี่ก็เป็นถ่ายรูปแล้วก็ปิ้นให้กับเจ้าเลยเนาะ สบายดีเด้อสบายดี คักนะตีสดๆเลยเว้ย คักคักคัก ได้นะ มาลาลีเจ้ายัง ซื้อหมักโม น้ำหมักโม จอกเท่าไหร่ จอก15จอก15จอก15บอมันเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวจับเองจอก15จ่ายเงินโอน จอก15เอาจากจอก
บอกค่อยบอกหรอก
เอา <laughs> อิ่มละ
มีได้กบเอาจ้องหนึ่ง
โอเคเอาจอกหนึ่งนะ กล่อง15เห็นผู้สาวบ่ได้นะ เห็นผู้สาวหน่อยหนึ่งบ่ได้เลย
จ่ายอยู่นี่มี6,000
แต่ก็เป็นตาแซ่บได้แหละ ได้หมกโม่ใหม่ๆเลยทุกคน เป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บตัวนี้ โอนโอน โอนแล้วเอาเฟซพร้อมเลย โอนแล้วเอาเฟซพร้อม 15,000แต่ก็แซ่บได้ จนกินเย็นเลยนะลืมว่าตัวเองเจ็บคอเลยนะทุกคน เห็นผู้สาวหน่อยหนึงบ่ได้นะ โอ้ยเป็นกันเบิดเนาะไอ้น้องเฮาเนาะ เจ็บคออยู่โอ้ยตายเห็นผู้สาวแล้วบ่ได้เลยนะทุกคน ซื้อซวยมันนะ support เนาะ support เนาะ ถ้าเป็นคนที่ว่า support กัน เบิ่งไหม โอ้นี่เด้อโละลาด คนเริ่มหลายแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะจักโมงแล้วตอนนี้
7 โมงหนึ่ง
7 โมงปลายหนึ่งเนาะช่วงนี้เนาะ คนแห่มาหลายเลยทุกคน หลายหลายเลยเดี๋ยว ขนม ก็มีน้ำอ้อยน้ำเด้อทุกคนนี่น้ำอ้อยเนาะ น้ำอ้อยน้ำอ้อย โอ้มีสัตว์ป่านำเด้อตัวนี้ตัวหยัง กระหอก ตัวกระหอกทุกคน ราคาเท่าไหร่สองตัว
แสนปลาย160,000
160,000ตัวนี้160,000เด้อทุกคน ตัวเคยกินบ่ ตัวหนูหยังกระหอก กระหอก ตัวหนูมาแต่ไส มีเอียนนำเนาะ มีเอียนแล้วก็ ปลา โอ้หลายเว้ยมีหลายอย่างเลยทุกคน เด้อ นี่มันเบ่งอย่างนั้นเนาะ ฮะ
เก่งเลยตีบัง
โอ้ งามเด้อทุกคนเด้อ จะมีอันนี้คันห่มเนาะ หลายหลายนี่เด้อทุกคน คึกคักเนาะคนมาเที่ยวหลายหลาย ป้าทุกคน เบิ่งแม่ทุกคน แต่เช้าๆน่ะป๊าบไปฮอดสุดพุ่นว่ะ ก็ หลายขนาดทุกคนเบิ่ง
แต่ละปีบ่ฮอดได้นี่เนาะ
พุ่นน่ะไปฮอดสุดพุ่นน่ะ คนมาเลาะหลายเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็น handmade เด้อนี่ made in ลาวเนาะ ส่วนหลายเด้อ เครื่อง พิลึกขนาด
เครื่องประดับโดยฝีไม้ลายมือ
เออ อันนี้เป็นตัวสร้างเนาะ ตัวสร้าง นี่นะทุกคน มีเสียเคาะมีหยังเด้อมีอันมักบอกมักเบ่งเนาะมีครบเลยนะทุกคน โอ้ย ตอนนี้พวกเขารอมาแล้วนะทุกคน เมื่อยนะยังไม่ได้นอนนะตอนนี้จะโมงแล้วละนี่
7 โมงปลาย
7 โมงปลายนะทุกคน
7 โมง
โคตรแบบโคตรอยากนอนเลยตอนนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นมื้อแรกปีใหม่ลาวเราก็ต้องอยู่ปีใหม่นะ
ต้องกลับบ้านไปนอนพักผ่อน
แต่บ่ฮู้ว่าสิตื่นจักโมงเนาะ ตื่นมาน่าจะ 4-5 โมง พอดีออกไปเลาะ หดน้ำต่อ โอ้โคตรเมา เมาเนี่ยนะเมื่อยเนี่ยเมื่อยย่างไกลไกล ไกลเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาส่ำนี้เด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเอาพามาเบิ่งโละลาดเจอกันใหม่เด้อทุกคน